สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้พบกับช่อง tasoundrevo อีกเช่นเคยนะครับ ขอเสนอทริปนะครับเกี่ยวกับ รถรุ่นใหม่ที่เพิ่งออก แล้วก็ศูนย์มันไม่ตรง มันมีการเอียงซ้ายเอียงขวา ซึ่งมันเป็นได้ทั้งได้สองกรณีนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นที่ พวงมาลัย ตั้งมาไม่ดี นะครับ เพราะว่าอย่างรถผมมาแรก ๆ ก็ ต้องดึงต้องช่วย ประคองขวา นะครับ ช่วยประคองขวานะอันนี้ก็ไม่รู้จะตีไฟเลี้ยวทำไม นะ เนี่ยก็ต้องประคองขวาครับ ก็แสดงว่าผมต้องได้ไปดูศูนย์ดูอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยไปตั้งอีกทีหนึ่ง นะครับ หลายคนเจอเอียงขวาโตโยต้าเอียงขวา บางคันเอียงซ้าย หลักๆ แล้วก็ต้องไปดูที่พวงมาลัยนะครับ ก็ให้ผมก็เวลาผมเข้าศูนย์ที่ไหนผมก็จะให้ช่างเนี่ย setting พวงมาลัยให้ อันนี้คือปล่อยนะ ปล่อยนะครับ อันนี้ปล่อยเอียงไปนิดนึง มันก็ไปแบบเนิบๆของมันน่ะ เดี๋ยว ระหว่างถ่ายคลิปผมเจอ รถบรรทุกนะครับ น่าจะเสีย นะครับ หรือไม่ก็ประสบอุบัติเหตุนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า อันนี้น่าจะเสียนะ น่าจะเป็นที่ <laughs> น่าจะหม้อน้ำแตกเลยอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน เดี๋ยวดูนะ ถ้ารถที่ศูนย์ปกติเนี่ย คือเวลาเราขับตรงๆนะครับ ขับตรงๆอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะพอดี มันจะไม่แกว่ง มันจะไม่อะไรเลย ถ้ารถมันปกตินะ เนี่ย แต่บางคนถามว่า เอ๊ะทำไมเวลาเราขับรถตามบ้านนอกที่เป็นตามท้องไม่ใช่บ้านนอกสิ ต่างจังหวัดใช้คำว่าบ้านนอกไม่ได้ ต่างจังหวัด เอ๊ะทำไมเราต้อง ประคองพวงมาลัยเยอะแยะจังเลย ผมพูดได้คำหนึ่งนะ ถนนบ้านเราอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะทำเป็นหลังเต่า หลังเต่าเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนูนๆหลังเต่า นะครับ เป็นหลังเต่า แล้วทีนี้ การที่มันเป็นหลังเต่านะครับทำไมถึงต้องเป็นหลังเต่า เพราะว่า ในความคิดส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าเขาคงแบบไม่ให้น้ำมันขังในถนนแหละ นะครับ ไม่ให้น้ำมันขังในถนน ให้น้ำมัน slope เวลามันฝนตกมามันจะ slope ลง slope ลง แล้วทีนี้การบังคับพวงมาลัยเราก็ต้องแบบ มีการบังคับแบบนี้เอียงขวาบ้างเอียงซ้ายบ้างแล้วแต่กรณี นะครับ โดยเฉพาะทางที่ไปบ้านผม นะครับ ที่เป็นสองเลน ทุกวันนี้ก็ยังเป็นสองเลนเหมือนเดิม แล้วทางก็แย่กว่าเดิม เพราะว่ามันหลายปีแล้วไอ้เส้นนั้น มันไม่ได้ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับศูนย์รถนะมันเป็นที่ถนน แต่ถ้าอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ใช่นะ เนี่ยเขาก็มี slope อยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบ80แล้วปล่อยมือนะเนี่ย80ปล่อยมือนะ ปล่อยมือ อันนี้มันก็เป็นคือตอนนี้ผมเนี่ยมั่นใจแล้วว่าคิดว่ารถผมน่าจะมีปัญหาที่สุดเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนยางสลับถ่วงล้อหรือไม่ก็ยางล้อใดล้อหนึ่งมันน่าจะ มีปัญหาเรื่องศูนย์ถ่วงมัน นะครับเดี๋ยวต้องลองอันนี้ดูรอเปลี่ยนยางอีกทีนึงครับเพราะว่ามันหมดอายุแล้ว เส้นนี้หมดอายุแล้วนะครับไม่อายุการใช้งานมัน60,000บางคนก็ลากไป 80,000บางคนก็ลากไป เยอะนะครับ เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนอีกทีนึง หรือไม่ก็ลมยางเพราะว่าอย่างที่ผมเคยเกริ่นไป หลายๆคลิปที่เป็นเกี่ยวกับพวกตั้งศูนย์ล้อทำไมรถเราพวงมาลัยทำไมมันถึงไม่ตรง นะครับ รถผมก็เป็นเหมือนกันนะตอนที่ออกมาใหม่ๆนะครับออกไปได้สัก10,000 โลมั้งรู้สึกพวงมาลัยมันจะเอียงขวาหน่อยๆนะครับ และอีกอย่างที่สองก็คือรถคันนี้มันเคยยางรั่วด้านขวาขวาหมดเลยขวาหน้าขวาหลัง รั่วนะครับไปเหยียบ รอบไอ้ล้อหน้าน่ะไปเหยียบไอ้น่าจะเหยียบลวดมา ล้อหลังก็เหมือนกันไปเหยียบลวดมาอีก นะครับเหมือนโดนวางยา คันนี้นะโดนแต่ข้างซ้ายไม่เป็นไรเลยข้างซ้ายแบบแปลกมากขับรถมาตั้งนานไม่เคยรั่ว นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออย่างรถผมเนี่ย คันเนี้ย ก็ไป สลับยางถ่วงล้อแค่ ครั้งเดียวสองครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิด รวมทั้ง 40,000 โลได้มั้งไม่แน่ใจเพราะว่า 40,000 โลผมไปถ่วงอีกครั้งหนึ่ง ยางมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งอะนะครับ ใช้ได้อยู่ ระหว่างที่ถ่ายคลิปรถติดมากเลยนะรถติดมาก นะครับ ก็ไม่รู้จะ <laughs> หลบทางไหน แล้วผมก็มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์เนาะมือหนึ่งก็ บังคับพวงมาลัยเอาตาก็มอง ไปที่กระจกไม่ว่าจะเป็นกระจกหลังกระจกหน้ากระจกข้าง นะครับ ก็ต้องใช้สมาธินิดนึง ไม่ต้องมาดราม่าใส่ผมนะคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ นะครับทำไมไม่ซื้อขากล้องมาโอ้โหพวกคุณเลย ขากล้องซื้อมาก็อย่างว่ามันต้องเป็นกล้องเล็กๆตัวเล็กๆองโปรอะนะครับอยากจะซื้อมาทำอยู่แต่ว่า เราก็อาศัยแบบว่าใช้พอใช้ได้ไปก่อนเถอะพอหิ้วได้ก็หิ้วอะไรอย่างเงี้ย พอถือได้ก็ถือ แต่มันก็จะลำบากตรงที่ว่า พอเราหิ้วมาแล้วมันต้องนู่นนั่นนี่หลายอย่างหลายปัจจัยนะครับ สรุปง่ายๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครได้รถมาจากศูนย์แล้ว ลองขับไปสักระยะหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยมาตั้งศูนย์ใหม่นะครับ เพราะว่าแต่ละคันไม่เหมือนกันนะ บางคันนี่ศูนย์ดีดี ศูนย์จบมาตั้งแต่ออกโชว์รูมเลย บางคันนี่ไม่ใช่เลยครับ บางคันต้องไปแก้อีกนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างกรณีที่ผมบอกหนึ่งแหละครับ เช็คลมยางด้วยก็ดี เผื่อมันไม่เท่ากันสองข้างนะครับ เผื่อมันไม่เท่ากันสองข้าง เราก็จะได้ตอบโจทย์ได้ในประเด็นตรงนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่างๆต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ